มีนะครับแบบว่าเข้ามาด่าผมอะแล้วผมไปดูประวัติเขาอะอันนี้พูดตามตรงเลยติดคุกแล้ว
อ้าว
มึงต้องรับผิดชอบนะ ซึ่งเคสมึงอะต้องเป็นเคสตัวอย่างกูจะไม่เอาเรื่องมึงด่าแบบหยาบคายหยาบโลนอะไรเงี้ยกูก็บั่นมึงนะกูก็บั่นมึงนะ
มันทำให้มีผลกระทบกับตัวน้องก้อยเองในเรื่องของหน้าที่การงาน
อือฮึ
นิกกี้ก็เลยบอกว่าโกถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราขออนุญาตปรึกษาทนายหน่อยโกมีทนายไหม
พอนัดไต่สวนน่ะเราก็เจอเขาแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่มีตังค์แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็ดันแถลงศาลว่าประสงค์จะสู้คดีแล้วก็ให้ศาลตั้งทนายอาสา
ครับ งงมากครับ งงมาก
<laughs> ตอนเขาก็เดินมาถามอีกรอบหนึ่งว่าคิดดีแล้วเหรอแต่ก็มีโพสต์หนึ่งที่เขาไปโพสต์เรื่องปืนนะฮะแล้วเขาก็เหมือนจะท้าทายคนอื่นว่าใครเจ๋งมาท้าดวลกับเขาแล้วก็โพสต์บัตรประชาชนเขาด้วย หลังจากนั้นพอบ่ายโมงฟังคำพิพากษาศาลก็ตัดสินว่าให้จำเลยเนี่ยมีความผิดจริงนะฮะใส่ความผู้อื่นแล้วก็เป็นลักษณะของการโฆษณาก็ผิดตามมาตรา 328 นะฮะหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาศาลก็ลงโทษจำคุก1ปีปรับ
ครับ
100,000 บาท
สวัสดีครับ FC KoBoyKrush ทุกคนครับเทปนี้เป็น
สวัสดี
EP พิเศษนะครับขออนุญาตนะครับทำความเข้าใจกับ FC ที่ดูคลิปนี้อยู่ตอนนี้นะครับโกบอยอยู่กับทนายก้องภพนะครับเป็นทนายที่เราปรึกษาเรื่องของคดีต่างๆเรื่องของคดีหมิ่นประมาทต้องใช้คำว่าหมิ่นประมาทก่อนท้าความนิดนึงครับเทปนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าคดีเนี่ยสิ้นสุดแล้วมีหลายท่านงงว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมโกบอยมานั่งอยู่กับทนายท่านนี้นะครับกับทนายก้องภพนะครับก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนเลยทนายก้องภพครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผม
ทนายแนะนำตัวหน่อยครับยังไง
ครับสวัสดีครับผมทนายก้องภพรามสิรินะครับก็อาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักแต่ว่าถ้าอยู่ในเบื้องหลังแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักในนามของทนายของหม่อมถนัดแดกแล้วก็ดีเจภูมินะฮะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
จริงๆแล้วที่มาที่ไปเนี่ยของการทำคลิปนี้นะครับต้องการที่จะให้ทุกคนได้ดูว่าความเสียหายหรือความผิดพลาดจากการที่คุณคอมเมนต์อะไรแล้วที่ไม่ได้ยั้งคิดมันทำให้ส่งผลถึงขั้นคุณต้องติดคุกได้
ครับ
ท้าความก่อนครับเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นมาในวันมีอยู่วันหนึ่งครับคุณนิกกี้นะครับโทรมาหาโกบอยหลังจากที่เราทำคลิปไปทัวร์ทะเลพัทยาล่องเรือยอชต์นะครับก็ในวันนั้นในคลิปเนี่ยก็จะมีน้องก้อย
อือฮึ
นัตตี้แล้วก็น้องดรีมแล้วก็ทีมงานแล้วมีผมแล้วก็มีแจ็คแฟนฉันมีคุณนิกกี้
ครับ ครับ
นะครับและรวมถึงคุณสแตมเป็นผู้บริหารของลูกค้าเราแล้วกันนะครับเป็นลูกค้าเป็นผู้บริหารแอดด้าวันนั้นเราก็ทำคลิปล่องเรือยอชต์และได้เผยแพร่ไปมีคอมเมนต์มาว่าต่อว่าซึ่งเรางงมากจริงแล้วต้องบอกก่อนว่านิกกี้ส่งเรื่องมาให้โกบอยว่าเนี่ยมันมีการคอมเมนต์ด่าจะเอายังไงดี
อือฮึ
มันไม่เป็นความจริงและทำให้น้องก้อยเนี่ยเสียหายในที่นี้คือช่วงนั้นเนี่ยน้องก้อยอยากจะรับงานพรีเซนเตอร์อยู่หลายๆตัวเลยนะครับแล้วก็มันทำให้มีผลกระทบกับตัวน้องก้อยเองในเรื่องของหน้าที่การงาน
อือฮึ อือฮึ
นิกกี้ก็เลยบอกว่าโกถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราขออนุญาตปรึกษาทนายหน่อยโกมีทนายไหมผมก็ทำการปรึกษาหม่อมถนัดแดกหรือเพื่อนผมปรึกษาหม่อมว่าหม่อมเนี่ยมันเป็นเคสแบบนี้แบบนี้เราดำเนินการยังไงซึ่งมันไม่ได้เป็นความจริงหม่อมก็เลยบอกว่าคุณโทรหาทนายเลย
อืม อือฮึ
เดี๋ยวเอาทนายก้องภพเนี่ยผมก็เลยได้เบอร์ทนายก้องภพมาแล้วก็ทำความรู้จักก็เลยติดต่อทนายก้องภพไปส่งรายละเอียดให้ทนายก้องภพมาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทนายก็บอกว่าเดี๋ยวเช็คดูว่ามันเข้าข่ายหรือเปล่าถามหน่อยการเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่ายนี่มันดูกันตรงไหนอะไรอย่างไร
ประการแรกก็คือถ้อยคำนะฮะว่าเป็นการใส่ความไหมการใส่ความก็คือเอาเรื่องไม่จริงมาใส่ความคนอื่นทำให้คนอื่นได้รับความเสียหายนะฮะ
ครับ ครับ
คราวนี้การใส่ความเนี่ยก็จะกฎหมายไม่ได้กำหนดหรอกว่าจะต้องใส่ความด้วยวาจาหรืออะไรคราวนี้มันถ้าเราตีความหมายกว้างๆก็คือแม้แต่ข้อความที่เราลงโพสต์หรือแม้แต่รูปภาพเนี่ยก็เป็นการใส่ความอย่างหนึ่งเหมือนกันคราวนี้กรณีเคสของน้องก้อยเนี่ยก็คือมีลักษณะของการใช้คำที่ค่อนข้างลดคุณค่าของน้องก้อยนะฮะยกตัวอย่างเช่นคำว่าดอกทองอย่างเงี้ยเป็นต้น
ดอกทองครับ
ซึ่งเป็นคำที่ศาลฎีกาเคยตัดสินไว้นะฮะว่าเป็นการทำให้คนอื่นได้รับความเสียหายเป็นลักษณะทำนองชู้สาวมากผัวอะไรประมาณนี้ฮะ
ครับ
ก็เข้าข่ายว่าเป็นการหมิ่นประมาทหลังจากนั้นเมื่อเข้าข่ายเรามองแล้วว่าถ้อยคำที่ผู้กระทำความผิดเนี่ย ลงโพสต์ไปเนี่ยมันมีความผิดแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามองว่ามีลักษณะของการโฆษณาเนื่องจากการโพสต์ในสื่อออนไลน์บุคคลทั่วไปรับรู้เป็นวงกว้างนะฮะมีลักษณะของการกระจายภาพคราวนี้เราก็มาดูว่าบุคคลที่โพสต์เนี่ย เราจะหาตัวได้ไหมเราก็เข้าไป search หาใน Facebook เขา
ครับ
ก็ไปดูกิจวัตรประจำวันเขาว่าเขาทำอะไรบ้างเขาก็จะมีไปท่องเที่ยวไปนู่นไปนี่หรือทำกิจกรรมต่างๆที่เขาโพสต์ไว้แต่ก็มีโพสต์หนึ่งที่เขาไปโพสต์เรื่องปืนนะฮะแล้วเขาก็เหมือนจะท้าทายคนอื่นว่าใครเจ๋งมาท้าดวลกับเขาแล้วก็โพสต์บัตรประชาชนเขาด้วย
เขา
นะฮะ
เอาปืนของเขาโพสต์แล้วก็
ใช่บัตรประชาชน
ถ่ายพร้อมบัตรประชาชนก็ด้วย
ใช่ถูกต้องครับเมื่อเราได้ข้อมูลตรงนั้นแล้วเราก็ไป search หาในระบบฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ในฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ก็จะมีรูปหน้าของเขาแล้วก็มีที่อยู่เขาคราวนี้เราก็พอเราได้รูปหน้าเขาเราก็มาเทียบเคียงดูฮะหน้าเขาเนี่ยมันตรงกันกับที่เขาทำบัตรประชาชนไหมเมื่อเรามั่นใจว่าใกล้เคียงแล้วอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
เวลาเขาโพสต์เนี่ยเขาจะโพสต์ว่าเขาอยู่ที่เขตหลักสี่ซึ่งก็สอดคล้องกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ว่าเขาอยู่หลักสี่เราก็มั่นใจว่าใช่คนนี้แน่นอนหลังจากนั้นเราก็ถึง ทำคำฟ้องยื่นฟ้องก่อนหน้าที่จะทำคำฟ้องเราก็ปรึกษาโกบอยก่อนเนื่องจากโกบอยรับมอบอำนาจจากคุณก้อยให้มาดำเนินการเรื่องนี้
ครับ ครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยเรื่องของโกบอยเนี่ยได้ทนายเรียบร้อยแล้วคุยแล้วมันเข้าข่าย
ครับ ใช่ครับ
น้องก้อยก็เลยนั่งสรุปก็มีวันนั้นก็จะมีคุณนิกกี้มีคุณก้อย
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีโกบอย3คนก็มานั่งสรุปกันตกลงว่าโกบอยจะรับหน้าที่นี้โดยที่น้องก้อยเนี่ย มอบอำนาจให้โกบอยเองเป็นผู้ยื่นฟ้องนะครับ
อือฮึ
ก่อนที่เราจะไปฟังคำพิพากษาของศาลนะครับจากทนายก้องภพนะครับเราขอแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์ราวทูนะครับตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดของท่านชายนะครับจริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นออร์แกนิกนะครับซึ่งเราจะมี2กลิ่นให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นมิ้นท์นะครับแล้วก็เป็นกลิ่นยูสุข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมครับเวลาคุณใช้มันแล้วเนี่ยบีบนะครับล้างนะครับล้างน้องเสร็จปุ๊บเราลองชิมดูมันจะมีรสหวานตัวนี้นะครับเนื่องจากเป็นออร์แกนิกบางทีเนี่ยมันเขียนว่าเป็น for men แต่จริงๆแล้วเนี่ยทีมงานบอกว่าสามารถใช้ได้ทั้งท่านชายและผู้หญิงด้วยมันเป็นสูตรอ่อนโยนนะครับฝาก FC ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับราวทูนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชายนะครับในกรณีที่ว่าเจ๊อยากสร้างความปึงปังนะครับความแข็งแรงของท่านชายนะครับลองไปซื้อหากันดูนะครับโปรโมชั่นอยู่ด้านล่างนี้แล้วครับผม add เข้าไปที่ LINE แอดนะครับขอบคุณนะครับโกบอยครับ ทนายดำเนินการยังไงต่อหลังจากนั้น
เมื่อเรามั่นใจเสร็จแล้วเราทำคำฟ้องเสร็จแล้วเราก็ให้เจ้าตัวเซ็นเอกสารแล้วเราก็ไปยื่นฟ้องนะฮะหลังจากนั้นศาลก็กำหนดวันนัดไกล่เกลี่ยก่อนนะฮะ
ครับ ครับ
วันไกล่เกลี่ยเนี่ยก่อนหน้านั้นเขาติดต่อมาก่อนเพื่อขอโทษแล้วก็ขอเจรจา
ครับ ครับ
ชดใช้ค่าเสียหายแต่ครั้นี้ค่าเสียหายตอนแรกเขายังไม่กำหนดว่าเท่าไหร่
ครับ
คราวนี้เราก็เลยขอนัดไกล่เกลี่ยแบบเป็นทางการในรูปของศาลดีกว่าที่ศูนย์ประนอมข้อพิพาทของศาลอาญา
ในวันนั้นเราทำการไกล่เกลี่ยนะครับผมก็ฟ้องเลยแหละ
อืม
ก็บอกเลยว่าผมต้องการ 100,000 บาทแล้วก็ต้องทำคลิปขอโทษ
อืม
นะครับแล้วทุกอย่างก็จะจบพอไกล่เกลี่ยไปคุยไปคุยมาครับเขาพาคุณแม่มาด้วยซึ่งคุณแม่เขาเนี่ยเขาแก่แล้วแหละเราเห็นสภาพไม่ใช่แก่มากนะ
อืม
ก็มีอายุพอสมควรเราก็ด้วยความเห็นใจก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันจบที่
อืม
50,000 แล้วทุกอย่างทำคลิปขอโทษจบเขาก็ยื้อเขาก็บอกว่าโอ้ย 50,000 เขาไม่มีหรอก
อืม
หาไม่ได้วัน
นอกนั้นเขายังโชว์ใบตรวจสุขภาพจิตมาด้วยนะ
ใช่ฮะเขาก็คือคู่กรณีครับเขาก็เอาใบตรวจสุขภาพจิตมาให้ดูว่าเขาเนี่ยคือป่วย
อืม อืม
ไม่สบายแหละขอต่อรองก็ตกลงกันที่ 50,000 วันนั้น
อืม
แล้วก็ทำคลิปไกล่เกลี่ย
ครับ
อ่ะเราไปดูคลิปกันครับ
ครับก็
ครับ
ขอครับที่น้าหมอพลอยให้โอกาสครับผมแล้วก็ได้เลื่อนการไต่สวนไปเป็นที่ 4 มิถุนาครับ
ครับ
เพื่อแล้วก็สัญญาต่อศาลหลังไว้ผมจะเอาเงินมาชดใช้ ค่าเสียหายครับตามที่ กำหนดไว้ครับ
ครับโอเคก็ อย่าไปทำกับใครอีกเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับนอกจากวันที่ 14 มิถุนาเจอกัน ขอบคุณครับ เรามีคลิปแล้วเราก็ไกล่เกลี่ยกันทีนี้ก็เป็นเรื่องของทนายแล้วเป็นไงบ้างครับ
หลังจากนั้น รู้สึกว่าเราตกลงที่ 50,000 ก็จริงแต่ตอนนั้นคุณแม่เขาขอร้องแล้วโกบอยก็ใจอ่อนนะก็เหลือแค่
ครับ ฮะ
20,000 เอาแค่ค่าทนาย
คือจริงๆผมก็ยกหูต้องยกหูหาคุณนิกกี้เลยก็คุยกันบอกนิกกี้ดูสภาพแม่แล้วแบบ
เอาแค่ค่าทนายความ
50,000 ไม่มีแน่สงสารผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันนิกกี้กูไม่เอาอะไรแล้วกูขอแล้วกันขอมึงจ่ายค่าทนายให้กู 20,000 กับค่าวางค่าอะไรอย่าให้กูขาดทุนแล้วพอเรียกมาให้มึงรู้จักว่าความรับผิดชอบเป็นยังไงนิกกี้บอกกันแล้วแต่โกความตั้งใจของนิกกี้กับก้อยบอกว่า ขอพอวันที่เขาเกลี่ยเอาเงินมาเสร็จแล้วเนี่ยนิกกี้บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินตัวเนี้ยแม่เขาทำอะไรแม่เขาขายอะไรเดี๋ยวเราจะไปอุดหนุนเขาแล้วเอาเงินคืนเขาให้หมดเลยเจตนา
ใช่ตอนแรกฮะครับ
นิกกี้บอกเอาอย่างนั้นโกผลปรากฏว่า
บายเบียง
บ่ายเบียงอีกเขาก็บอกอีกว่าเขายังไม่มีนะผมบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
อ่า
2,400 กูเนี่ยกูไม่เอาก็ได้เอามึงเอา 20,000 เนี่ยมาคืนทนายแล้วกันเพราะทนายนะเก็บเงินกูไปแล้ว เอา 20,000 นี่แหละมึงจะให้กูต้องเสียดิเขาถูกปะล่ะอย่าให้กูเสีย 20,000 เนี่ยจ่ายทนายไปแล้วกันให้จบเขาก็รับปากเขาขอเวลากี่เดือนนะ
2 เดือน
2 เดือนกว่าเกือบ 3 เดือนนะ
ซึ่ งตอนนั้นก็พีเรียดมันก็คือหลังจากไกล่เกลี่ยแล้วมันก็จะมีวันอีกวันหนึ่งเขาเรียกวันนัดไต่สวนพอนัดไต่สวนน่ะเราก็เจอเขาแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่มีตังค์แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็ดันแถลงศาลว่าประสงค์จะสู้คดีแล้วก็ให้ศาลตั้งทนายอาสา
ครับ งงมากครับ
<laughs>
งงมากคือในชั้นไก่เกลี่ยเนี่ยคือคุณยอมรับหมดทุกอย่างแล้วคุณยอมรับเองว่าเป็นตัวตนเป็นตัวคุณเองแต่ที่นี้ต้องบอกกันว่าในชั้นไก่เกลี่ยเนี่ยมันไม่สามารถเอามาประกอบพิจารณากับ
อืม ครับ
รูปคดีได้เราเข้าใจตรงจุดนั้นแต่ศาลท่านก็น่ารักนะของเจ้าตัวเขานะของโจทย์ไอ้ของคนที่เป็นโจทย์เราจำเลยอ่ะ
ครับ จำเลย จำเลยครับ
คนที่เป็นจำเลยเราอ่ะศาลท่านก็บอกเฮ้ยแล้วคุณมีทนายไหมเขาบอกเขาไม่มีทนายศาลท่านก็น่ารักอ่ะงั้นเดี๋ยวผมหาทนายอาสา
อาสาครับ
มาให้นะครับผ่านพ้นไปด้วยดี
หลังจากนั้นก็ศาลก็นัดอีกวันหนึ่งเพื่อฟังคำสั่งว่าจะประทับรับฟ้องหรือไม่หลังจากนั้นเมื่อศาลประทับรับฟ้องเขาก็เป็นจำเลยโดยสมบูรณ์ในทางกฎหมายนะฮะ
ครับ
เขาก็จะเกิดหน้าที่แก่เขาก็คือต้องประกันตัวเพื่อสู้คดีถ้าประสงค์จะสู้นะฮะแล้ววันนั้นก็ประสงค์จะสู้ด้วย
ครับ เขาประสงค์จะสู้เองผลปรากฏวันนั้นเขาสู้ยังไงต่อครับ
ศาลก็บอกว่าให้ ระหว่างเนี้ยเขาตกเป็นจำเลยแล้วต้องประกันตัวดังนั้นถ้าจะประสงค์จะสู้คดีต้อง นำหลักทรัพย์มาวางประกัน
เท่าไหร่ฮะ
50,000 บาทนะตอนนั้นเขาไม่มีเงินประกัน
เงิน 20,000 มึงยังไม่มีปัญญาใช้เลยแล้ว 50,000 อ่ะศาลท่านเรียกอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วคุณจะมีเหรอ
พอไม่มีศาลก็สั่งขังวันนั้นผู้คุมเรือนจำก็มารับตัวไปเพื่อไปขัง
ครับ
ครับเพื่อสู้คดีแล้วศาลก็กำหนดวันนัดพิจารณาอีกทีหนึ่งนะฮะเพื่อจะสอบคำให้การอีกวันหนึ่ง
แต่ทีนี้มันมีอย่างนี้ครับพอเข้าไปในเรือนจำแล้วสิ
เขาดันติดโควิด
เขาได้ไปติดโควิดในเรือนจำ
เลยต้องเลื่อนอีกรอบหนึ่ง
ติดโควิดเสร็จปุ๊บถึง
ต้องรักษาตัว
ต้องรักษาตัวก่อน
ครับแล้วก็นัดใหม่วันที่
นะ
17 มกราคม
ครับ
ที่ผ่านมาครับ
ที่ผ่านมา
ครับ
ผลปรากฏว่าวันที่ศาลนัดพิจารณาพิพากษา
วันนั้นเขาเรียกว่าวันสอบคำให้การว่าจะรับสารภาพหรือจะสู้คดีตอนแรกทนายก็คุยก็จะสู้คดีนะตอนวันนั้นผมก็นั่งอยู่ใกล้ๆกับเขานั่นแหละคราวนี้ผู้คุมก็คุมตัวเขาอยู่ก็นั่งอยู่ด้านข้างเขา
ครับ ครับวันนั้นสภาพเขาเป็นไงบ้างครับที่ออกมาจากเรือนจำ
ก็ คอตกอะฮะคอตกแล้วก็คงกังวลในหลายเรื่องนะฮะก็กังวลว่าก็คงสับสนอยู่ว่าจะสู้หรือไม่สู้เนี่ยฮะแต่ตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะเจอทนายเนี่ยเขาจะรับสารภาพแล้วนะคราวนี้ทนายก็เลยเดินมาคุยด้วย
คอตก ครับ ทำไมเดี๋ยวก็ถามก่อนทำไมเขาถึงจะรับสารภาพเพราะจริงๆแล้วตลอดระยะเวลามาเขาก็บอกอยากจะสู้จะสู้
เขา อยู่ในเรือนจำในช่วงที่ไม่มีเงินประกันนะฮะเขาต้องถูกจองจำอยู่ที่เรือนจำไปแล้วเป็นเวลา1
ครับ
เดือน
ครับ
เริ่มกังวลละเริ่มกลัว
เริ่มกังวล
<laughs> ว่าน่าจะติดยาว <laughs> ก็เลยอาจจะอยากรับสารภาพแต่ครั้นี้ก็ทนายเขาก็เหมือนอยากจะสู้เนื่องจากมันมีประเด็นข้อกฎหมายตามที่เขาพูดนั่นแหละฮะ
ครับ ครับ
ว่ามีแนวทางที่จะหลุดคดีนี้ได้อยู่ผู้คุมเรือนจำนะฮะนั่งอยู่ข้างๆเขา
ครับ
อันนี้ผมแอบได้ยินนะฮะเขาก็เหมือนสอนนั่นแหละว่าหลักฐานมันชัดนะจะสู้ไปมันติดยาวนะ
ครับ
ถ้ารับสารภาพบางทีศาลเห็นใจแล้วคดีมันก็เล็กๆน้อยๆ <laughs> ครับ
มันไม่ใช่คดีใหญ่เลยมันไม่ใช่คดีใหญ่เลยจริงๆเรื่องนี้
ครับเขาก็เลยสุดท้ายเขาก็เหมือนจะเชื่อผู้คุมเรือนจำมากกว่า
ขอบคุณผู้คุมเรือนจำพิเศษกรุงเทพด้วยนะครับขอบคุณมากพี่ที่แบบว่าให้มันจบสักทีนะครับถ้าสู้เนี่ยผมว่ามันเป็นผลกับน้องก็ด้วย
เลย ครับ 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 อืม ครับสารภาพ
และที่ปรึกษากฎหมายเขาว่าไงบ้างตอนนั้น
เขาก็เงียบอะฮะ
ยุให้สู้ไหม
ก็ตอนเขาก็เดินมาถามอีกรอบหนึ่งว่าคิดดีแล้วเหรอ
เหลือ
<laughs> อย่างนั้นเลย
คือเขาก็ยืนยันอยากจะให้สู้
ครับ แต่สุดท้ายจำเลยเขาก็มั่นใจแล้วแหละคราวนี้เขาก็กังวลละ
ครับ
ก็พูดเต็มเสียงเลยว่าไม่สู้แล้ว
ครับ
<laughs> ก็รับสารภาพคราวนี้พอรับสารภาพศาลก็ตัดสินได้เลยเนื่องจากเราผ่านพ้นขั้นตอนการไต่สวนมูลฟ้อง
ครับ
คดีมีมูลแล้วแล้วก็ข้อเท็จจริงก็ปรากฏในสำนวนเรียบร้อยแล้วศาลก็ตัดสินในวันนั้นได้เลยแต่คราวนี้ช่วงเวลานั้นมันคาบเกี่ยวกับพักเที่ยง
ครับ ครับ
ก็เลยนัดช่วงบ่ายโมงมาฟังคำตัดสิน
แล้วเจ้าตัวตอนนั้นคือต้องอยู่ข้างล่าง
ต้อง ลงข้างล่างอยู่ใต้ถุนศาลใช่ใช่ครับหลังจากนั้นพอบ่ายโมงฟังคำพิพากษาศาลก็ตัดสินว่าให้จำเลยเนี่ยมีความผิดจริงนะฮะใส่ความผู้อื่นแล้วก็เป็นลักษณะของการโฆษณาก็ผิดตามมาตรา328นะฮะหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาศาลก็ลงโทษจำคุก1ปีปรับ
ลงไปอยู่ข้างล่างใต้ถุนศาลครับ ครับ
100,000 บาทแล้วก็
1 ปีปรับ 100,000 นะครับฟังให้ดีนะ
1 ปี
1 ปีปรับ 100,000 แล้วไงต่อฮะ
แล้วก็เราตอนเราฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งไปด้วย 100,000 บาท
ครับ 100,000 บาท
แต่ศาลมองว่าความเสียหายมันยังไม่ชัดเจนจึงกำหนดค่าเสียหายทางแพ่งให้กับคุณก้อย 50,000 บาท
50,000 บาทเท่านั้น
อันนี้เป็นความเสียหายทางแพ่งของคุณก้อยนะฮะ
ครับ
คราวนี้จำเลยรับสารภาพศาลเลยลดโทษให้กึ่งหนึ่งจากจำคุก1ปีก็เหลือ6เดือนจากโทษปรับ 100,000 บาทก็เหลือ 50,000 บาท
50,000 บาท
คราวนี้ศาลก็สอบถามว่ามีเงินจ่ายค่าปรับไหม
ครับ
จำเลยตอนนั้นมาคนเดียวไม่มีญาติ
ครับ ไม่มีใครเลย
ก็บอกว่าไม่มีเงินในตอนนั้นศาลก็เลยให้ผู้คุมเรือนจำนะฮะนำตัวไปกักขังแทนค่าปรับโดยกำหนดเป็น1วันต่อ500
ครับ
บาท ก็น่าจะประมาณ3เดือนนะ
แล้วโทษจำคุกครับ
โทษจำคุกก็คือให้รอลงอาญา
อ๋อหมายถึงว่าลดรับสารภาพลดได้กึ่งหนึ่งก็เหลือ6 เดือนแต่โทษจำคุกเนี่ยให้รอลงอาญาก็แปลว่าคุณก็ไม่ต้องจำคุกแต่ผลปรากฏว่ามันมีค่าปรับอยู่
แต่โทษจำคุกให้รอลงอาญา นะฮะ
50,000 บาท
ซึ่งก็เป็นโทษเหมือนกัน
มันก็เป็นโทษเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้โทษเนี่ยคุณไม่เมื่อคุณไม่มีเงินค่าปรับ
ก็ต้องติดคุกแทนค่าปรับ
วันละ 500 วันละ500และคือไอ้ที่เขาติดมาเดือนกว่าแล้วก็เอามาหักกันได้
วันละ 500 ได้ครับ
ท้าความนิดนึงนะครับในกรณีที่ ระหว่างที่คุยกันโกบอยมีโอกาสได้เจอแม่เขาแค่ครั้งเดียว
อือฮึ
และตอนที่เราเจรจากันช่วงตอนนั้นเราประนีประนอมกันแม่เขาก็รับปากกับเขาว่าเดี๋ยวจะหาเงินมาให้หลังจากนั้นเนี่ยคือแม่เขาไม่เคยมาอีกเลยโทษนะผมมีความรู้สึกเหมือนแม่เขาแบบว่า
ปัดไปเลย
ปัดไปแล้วว่าไม่เอาแล้วทิ้งเขาไปเลยจริงไหมฮะตอนนี้เจ้าตัวโดนคดี
<laughs> ครับ
ตอนนี้ก็คือเข้าไปในเรือนจำ
ครับ
ก็น่าจะเลย2 เดือนก็น่าออกมาแล้ว
มันมีจุดหนึ่งตอนที่ศาลสั่งให้เขาให้ผู้คุมคุมตัวไปที่เรือนจำนะฮะ
ครับ
กักขังแทนค่าปรับ
ครับ
นะเขาก็พูดกับผมก่อนที่จะถูกตัวออกนอกห้องพิจารณานะว่า
ครับ
เสียดายจังเลยรู้อย่างนี้จ่ายตั้งแต่ตอนแรก 20,000 ก็จบแล้ว
แน่มาเพิ่งมารู้สึกได้ถึงเจตนาจริงๆนี่ผมขอคุย
<laughs> ครับ
FC ผมขอคุยตรงนี้เลยนะครับเจตนานิกกี้กับก้อยอ่ะนี่ผมพูดผมการันตีได้เลยน้องมันไม่ได้มีเจตนาเอาถึงเข้าคุกแค่คุณมีความรับผิดชอบในคำพูดหรือในคำที่คุณคอมเมนต์ที่คุณพิมพ์ด่าโทษนะฮะถ้าคุณไปหม่อมถนัดแดกนี้รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ฟ้องมาหลายรายแล้วนะไม่ว่าจะของดีเจภูมิหรือหม่อมถนัดแดกก็แล้วแต่รับคำขอโทษคือเงินสดเท่านั้นเทปนี้นะฮะก็เจตนาของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีในการดำเนินการจนถึงเจตนาในการทำคลิปวิดีโอนี้ ผมอยากจะมาเตือนสติกับคนที่เกรียนคีย์บอร์ดหรือคนที่รักในทางที่ผิดคนที่คอมเมนต์อะไรที่ผิดๆนะครับเทปนี้จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะครับ
อืม
ทนาย
ครับ
ก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับการที่คุณจะเอาที่ปรึกษากฎหมาย
อืม
หรือคุณคุยกับใครเนี่ยคุณแค่เอามาประกอบในด้านความคิดแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมีสติในการคิดคุณต้องคิดเองได้บ้าง
อืม
ว่าไงครับคุณโกบอย
ครับ คุณนิกกี้
ครับ
ช่วงบอกไทม์ไลน์หรือบอกเจตนาในการที่เราที่โกบอยที่คุณมอบหมายให้โกบอยมาฟ้องครั้งนี้นะครับ
ครับก็คือ บุคคลคนนี้เนี่ยเขามาด่าน้องก้อยด้วยคำหยาบคายแล้วก็ไม่สุภาพทำให้คนอื่นมาอ่านเนี่ยทำให้น้องก้อยดูเสียหาย
ครับ
ผมก็เลยแคปอันเนี้ยไปให้โกบอย
โกบอย
ครับ
แล้วก็ให้ที่ปรึกษากฎหมายฝั่งเราเนี่ยไปตามว่าบุคคลคนนี้คือใคร
ครับ
สรุปว่าถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเจอที่อยู่เจอบัตรประชาชนเจอชื่อเจออะไรทุกอย่าง
เจอตัวตนเลย
เพราะว่าสมัยนี้ถ้าเกิดเราจะสืบจริงๆมันสืบได้หมด
ครับ
ใช่ไหมครับโกบอย
อืม
แล้วก็จำได้ว่าพอโกบอยนั้นเจอเขาครั้งแรกนึงเนี่ยเขาแทบจะไม่พูดอะไรกับโกเลยนอกจากไหว้ขอโทษ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ทำคลิปมาขอโทษตอนนั้นคือเจรจาแล้ว
เจรจาแล้วแล้วทีนี้โกบอยเขาบอกว่าโอเคเขาเนี่ยไม่ต้องการอะไรมาก
ครับ อืม
คือผมก็ไม่ได้อยากเอาเรื่องหรอกแต่ผมอยากให้เขารู้ว่าที่มึงมาด่าเนี่ยไอ้เหี้ยมึงต้องรับผิดชอบนะ
อืม
ซึ่งเคสมึงอะต้องเป็นเคสตัวอย่างกูจะไม่เอาเรื่องมึงแต่มึงต้องรู้ไว้ว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยมึงอย่าไปด่าใครด้วยคำหยาบคายแบบนี้อีก
ครับ อืม
ผมก็บอกโกบอยว่าโกบอยเอางี้ 20,000 นะถ้าเราได้มา แม่เขาขายข้าวใช่ไหม
ครับ
เราจะเอาเงิน20,000น่ะไปซื้อข้าวแม่เขาให้หมดเลย
เพื่อเอาไปแจกกับคนอื่น
ใช
เพื่อเอาข้าวไปแจกคนอื่นแล้วก็ได้อุดหนุนแม่เขา
่
ก็เหมือนเราคืน
ใช่ไหม นี่คือแต่ว่าอย่าบอกเขาก่อนคือผมอยากให้เขารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มึงทำอะลำบากพ่อแม่มึงนะ
ครับ
แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้บอกเขาว่าเราเนี่ยจะเอาเงินไปคืนเขา 20,000ถ้าไปจำไม่ผิดแชทจะมีอยู่เลย
ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราให้บอกเนี่ย
ที่ผมคุยกับโกอะ ถ้าบอกก็
ถ้าเราไปบอกเนี่ยเขาจะไม่มีแรงเขาจะรู้สึกว่า
ถ้าบอกแค่นั้นอะใช่
ไม่ได้สำนึก
เขาควรรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำ
มึงไม่สำนึก
ครับก็เทปนี้ฝาก FC หน่อยคุณนิกกี้หรือว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่
ก็ฝากอยากจะบอกนะครับว่า สำหรับผมนะ มาด่าอะไรผมนะผมชิวๆนะ
ครับ
แต่ที่กูแคปไปเลยอะมีเยอะมาก
เยอะมาก
จริงๆอะมีเยอะมากที่ยังเอาเรื่องได้มีเยอะมากแต่ว่ามาด่าผมผมก็ไม่ค่อยอะไรหรอกแต่ว่าถ้าเกิดมาด่าแม่ผมด่าไอ้เมาส์ด่าคนที่ผมรักด่าก้อยอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็ต้องให้พ่อผมอะ
ครับ
โกบอยแบบลุยเต็มที่กับเรื่องนี้เพราะว่าผมไม่ชอบนะ
ครับ
เพราะว่าคุณอะไม่ได้รู้จักเขาจริงๆนี่หว่าแล้วคุณมาพิมพ์เอามันมาพิมพ์แบบพิมพ์เอาแค่คนมาไลค์คุณอะ
ครับ
ถูกไหมล่ะ
ครับผม
อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจะพิมพ์อะไรก็ พิมพ์อย่างสร้างสรรค์นะครับ
ครับ
มันมีวิธีด่าให้เจ็บโดยไม่ต้องมีคำหยาบอีกเยอะ
ครับ โอเคครับน้องก้อย
<laughs> แล้วค่อยว่าไงอะ
นั่นแหละค่ะ ก็ตามที่บอกก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วการเดือดร้อนมันไม่ได้เดือดร้อนแค่ตัวเขาเองมันเดือดร้อนไปมากกว่านั้นเยอะ แค่คิดก่อนพูดคิดก่อนพิมพ์คิดใจเขาใจเราก้อยว่ามันจะดีกว่านี้เยอะค่ะ
นะ โอเค
แล้วอย่ามาบอกว่าเอ้ยเฮียมึงเป็นคนของประชาชนนะเว้ยมึงเป็นดาราแล้วเว้ย
อืม
ทำไมคนวิจารณ์มึงวิจารณ์ไม่ได้วะ
อ่า
ถ้าวิจารณ์แบบ
จานได้
สร้างสรรค์วิจารณ์ได้
ครับ
วิจารณ์ว่าโอเคคุณ
เราเตือนเราอยากให้ไปทางที่ดีได
นิก้กี้พูดเสียงดังนะ
ครับ
พูดเบาๆหน่อยหรือคุณนิกกี้ลดความก้าวร้าวหน่อยอันนี้เราไม่ฟ้องคุณอยู่แล้ว
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าเกิดคุณมาพิมพ์แบบว่าด่าแบบหยาบคายหยาบโลนอะไรเงี้ยกูก็หมั่นเหมือนกันนะ
<laughs> โอเคก็ถ้าใครนะครับอยากจะติดต่อหรือปรึกษาปัญหาด้านกฎหมายนะกับทนายก้องภพนะ
<laughs>
ครับ
ก็ติดต่อได้ที่เบอร์อะไรบอกฝากบอก
0872113871ครับครับ
ทนายก้องภพนะเบอร์ตรงเลยนะ
ครับผมครับ
ปรึกษาปัญหาด้านกฎหมายอะไรได้หมดเลยวันนี้นะมาถ่ายที่นี่ขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะ
ครับ
มาเมซองนะฮะ
ครับบริษัทกลุ่มอุตสาหกรรมแอคมี่
ครับ
ครับเป็นอุตสาหกรรมโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ส่งออกประเทศญี่ปุ่นครับผม
แล้วติดต่อเขาได้ที่ไหนยังไงครับผม
ติดต่อได้ที่จริงๆติดต่อเบอร์ผมเลยโดยตรงก็ได้ครับเพราะว่าเป็น
นี่คุณเป็นเซลล์ด้วยเหรอหรือว่าไง
เป็นที่ปรึกษาที่นี่
อ๋อเขาเป็นที่ปรึกษากฎหมายที่นี่
ที่ <laughs> ปรึกษากฎหมาย ที่นี่ครับกลุ่มอุตสาหกรรมแอคมี่
ติดต่อถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากทำเฟอร์นิเจอร์ built-in นะฮะแล้วก็ลองมาปรึกษากับ
ครับ ครับ
ทนายก้องภพดูก็ได้
ครับ
นะครับเผื่อจะได้มีราคาพิเศษวันนี้ขอบคุณทนายก้องภพมากครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับครับครับพี่ขอบคุณครับครับผมครับสวัสดีครับ
ใครนะครับที่รับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนิดนึงว่าเราแจ้งนิดนึงว่าเจตนาในการผลิตคลิปตัวนี้นะครับเราไม่ได้เอามาดูหมิ่นหรือก็เรียก
อือฮึ ซ้ำเติมอือฮึ
ซ้ำเติม นะครับเจตนาของเราคือเราต้องการที่จะให้
เป็นอุทาหรณ์
เป็นอุทาหรณ์ให้ FC ทุกคนได้ดูว่าการคอมเมนต์หรือหมิ่นประมาทอะไรก็แล้วแต่มันจะส่งผลถึงคุณการกระทำก็เรียกอะไรนะการกระทำ
คิดทุกคำที่พูดแต่อย่าพูดทุกคำที่คิด
คิดทุกคำที่พูดแต่อย่าพูดทุกคำที่คิดครับแต่อย่าคอมเมนต์ทุกคำที่คิดดีกว่าตอนนี้หนักมาก
<laughs> ครับผม
KoBoyKrush ลาไปก่อนครับสวัสดีที่รับชมและติดตามครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับครับสวัสดีครับ